เห็นความยิ่งใหญ่ความร่วมไม้ร่วมมือ ของทุกภาคส่วน ไม่ว่าจะเป็นท้องถิ่น ท่านนายกเทศมนตรีนายกองค์การบริหารส่วนตำบล ท้องที่ท่านกำนันผู้ใหญ่บ้าน และก็ในส่วนของภาคของพี่น้องประชาชนชาวอำเภอยางตลาดหรือแม้กระทั่งในส่วนของส่วนราชการ ที่ผนึกกำลังร่วมกันเป็นหนึ่งเดียวในการจัด งานที่สำคัญของอำเภอขึ้นเป็นประจำทุกปี และได้แลเห็นถึงพัฒนาการของการจัดงานที่มีความยิ่งใหญ่ มีความสำคัญมากยิ่งขึ้นเป็นลำดับ อย่างปีนี้แค่กองข้าวเปลือกก็ใหญ่กว่ากองปีที่แล้วหรือหลายๆปีที่ผ่านมา นั่นแสดงให้เห็นถึงพลังของพวกเรา ชาวนานะครับที่เรา ทำเกษตรกรรมทำนามาตลอดในห่วง ฤดูกาลที่ผ่านมาและได้เอาผลผลิตเหล่านี้ มาร่วมกันมารวมกันเพื่อทำพิธีสักการะบูชา พระแม่โพธิ์ศพ ผู้เป็น เทพเจ้าแห่งข้าวซึ่งให้พวกเราได้รับประทานวันละ3 มื้อให้พวกเราได้ดำรงชีวิตในการประกอบสัมมาอาชีพต่างๆในแต่ละวัน นั่นก็คือการที่พวกเราชาวยางตลาด ชาวจังหวัดกาฬสินธุ์เราได้ร่วมกันแสดงออกถึงความกตัญญูรู้คุณต่อผู้มีพระคุณ ซึ่งถือว่าเป็นคุณธรรมประจำใจของพวกเราชาวไทย ซึ่งในโอกาสที่เป็นห่วงหลังเก็บเกี่ยวทุกปีก็จะมีการแสดงออกถึงความกตัญญูรู้คุณต่อพระแม่โพธิ์ศพผู้เป็นเทพเจ้าแห่งข้าว ผู้ให้อาหารให้ความอุดมสมบูรณ์ให้เราได้อิ่ม ให้เราได้ใช้ชีวิตในแต่ละวัน ดังนั้นวันนี้ผมถือว่าเป็นโชคดีของผมครับที่ได้มีโอกาสมาร่วมกับ ท่านสสท่านนายกอบจท่านหัวหน้าส่วนราชการผู้บริหารท้องถิ่นพี่น้องชาวยางตลาดในการร่วมกันทำความดี ในการแสดงออกถึงความกตัญญูรู้คุณต่อผู้มีพระคุณ นะครับอันนี้ก็คงจะเป็น ความสำคัญประการแรกของการจัดงานในวันนี้ ในประการที่สองนะครับผมเองได้มีโอกาส เดินเยี่ยมเยือนตาม นะครับบูธหรือนิทรรศการหรือซุ้ม ของท่านนายกของท่านกำนันในแต่ละตำบลนะครับเดินมาได้ครึ่งทางนะครับขบวนทั้ง19ขบวนก็เข้าสู่ ลานด้านนี้อย่างครบถ้วนก็ต้องหยุดไว้แค่นั้น นะครับและเดี๋ยวก็จะเดินต่อแต่ใน 8-9 ซุ้มที่เดินไปนั้น ก็แลเห็นถึงเศรษฐกิจแลเห็นถึงรายได้ แลเห็นถึงผลผลิต แลเห็นถึงสินค้าโอท็อปสินค้าทางการเกษตรนะครับที่วันนี้เราบวกคำว่าปลอดภัยเข้าไปอยู่ในท้ายของผลผลิตทางการเกษตร สานสัมพันธ์เป็นพลังความสามัคคีพลังที่แสดงออกถึงความพร้อมเพรียงและสื่อแสดงให้เห็นถึงกิจกรรมต่างๆของอำเภอยางตลาดนะครับทั้งกิจกรรมในระดับตำบลหมู่บ้าน นะครับก็จะต้องพร้อมเพรียงนะครับมีพลังอย่างนี้เช่นเดียวกัน นะครับทั้งหลายทั้งมวลนั้นนะครับผมใช้คำว่าพยายามใหญ่เพราะมีอีกหลายงานนะครับไม่รวม3 วันที่เป็นเรื่องของการรณรงค์ต่อต้านยาเสพติดในเรื่องของการแข่งขัน To be number one ที่ได้ลูกหลานมาแสดงความสามารถ ไม่ว่าจะในเรื่องของการประกวดร้องเพลงหางเครื่องนะครับของ ชาว นะครับตำบลต่างๆนะครับแล้วก็มีกิจกรรมอื่นๆอีกมากมายทั้งหลายทั้งมวลนั้นอยู่ในงานที่มีคุณภาพ3 วัน 3 คืนณลานหน้าที่ว่าการอำเภอยางตลาดแห่งนี้นะครับวันนี้ ผมเองต้องขอขอบคุณนะครับคณะกรรมการจัดงานที่มีท่านนายอำเภอ นะครับเอกรัฐวิสาท่านนายอำเภอยางตลาดนะครับท่านหัวหน้าส่วนราชการผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นทั้ง 16-17 แห่งนะครับท่านฝ่ายสภาของท้องถิ่นแต่ละท้องถิ่นท่านกำนันนะครับท่านผู้ใหญ่บ้าน นะครับหัวหน้าส่วนราชการผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นผู้บริหารสถานศึกษาซึ่งผนึกพลังรวมกันจัดงานอันยิ่งใหญ่ในครั้งนี้ขอบคุณท่านสสปรากรนะครับก็ถือว่าเป็นตัวแทนของฝ่ายสภานะครับที่กรุงเทพมหานครเป็นตัวแทนของพวกเรามาแลเห็นความยิ่งใหญ่ นะครับท่านจะได้ไปสื่อสารให้สังคมภูมิภาคสังคมประเทศไทยได้รับทราบขอบคุณท่านนายกเฉลิมขวัญหล่อตระกูลท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดกาฬสินธุ์วันนี้ทราบว่าท่านก็นำปัจจัยมาช่วยงานด้วย นะครับนายกไปที่ไหนก็มีซองใหญ่ไปให้ที่นั่นนะครับทราบว่าท่านบริจาคช่วยงาน 200,000 บาท นะครับซึ่งตรงนี้ก็ถือว่าเป็นความร่วมไม้ร่วมมือนะครับแล้วก็มีท่านนายก เทศบาลนายกอบต.ก็ลงขันหุ้นด้วยนะครับบวกกับชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านลงขันร่วมด้วยดังนั้นงานนี้เป็นงานของพวกเรายางตลาดผมเป็นผู้ว่าการจังหวัดเห็นแล้วภาคภูมิใจตื้นตันใจดีใจแทนพี่น้องชาวยางตลาดนะครับทั้งหลายทั้งมวลก็ขอให้เป็นความสำเร็จเป็นความเจริญรุ่งเรืองเป็นสุขภาพที่แข็งแรงเป็นอายุที่ยืนนะครับอายุที่ยืนยาวของชาวยางตลาดนะครับโอกาสนี้ นะครับ ร่วมกับท่านสสท่านนายกอบจรองผู้ว่าหัวหน้าส่วนราชการ ท่านนายอำเภอ ท่านนายกเทศมนตรีนายกอบตท่านกำนันผู้ใหญ่บ้าน สาวสวย พี่น้องชาวยางตลาดทุกคน ร่วมกันเปิดงานอันยิ่งใหญ่นี้ นั่นก็คืองานประเพณีบุญคูณลาน และมหกรรมของดีอำเภอยางตลาด ประจำปี 2568 ณ บัดนี้ครับ ขอบคุณมากครับ